สวนรมณีนาถครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ในพื้นที่เดิมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เป็นทั้งสวนสุขภาพ ลานกีฬา พร้อมอุปกรณ์ออกกำลังกาย มีดนตรีในสวนให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ คลายความตึงเครียดจากชีวิตประจำวัน ในภูมิทัศน์ที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ จากแมกไม้นานาพันธุ์ การที่สวนรมณีนาถถูกดัดแปลงมาจากเรือนจำ จึงอนุรักษ์แนวกำแพง ป้อมยาม ซุ้มประตูทางเข้าไว้เป็นสัญลักษณ์ และเป็นส่วนประกอบของสวน ส่วนอาคารราชทัณฑ์มีการดูแลรักษาอย่างดี จนได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย